และขั้นตอนการติดมุ้งใหม่นี่เราต้องทำไงบ้างครับคุณลุงครับ
ต้องยกเข้าไปข้างในแล้วก็เข้าไปขยายพลีออกแล้วก็ถึงจะขึง
อืมเอาไปขึงข้างในเลย
แล้วก็ตัด ครับ
เพื่อที่จะ วัดขนาดนะครับ
ไม่ได้วัดขนาดก็คือยกใส่ตีเลยแล้วตัดทีหลัง
อืม โอ้เอาผืนใหญ่ๆเข้าไปขึงแล้วก็
อ่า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 ใช่ครับ
ตีเลยโอ้โหแล้วเท่าที่เรามีนี่จะน่าจะเพียงพอไหมฮะ
คาดว่า
ฮะ
จะพอ
นะคาดว่าจะพอโอ้โห
คาดว่าจะพอ
เมื่อกี้นี้เห็นคุณลุงแบบว่าเปิดถุงมานี่ชื่นชมใหญ่เลยเป็นไงบ้างมุ้งใหม่เรา
น่าจะ อืม อ๋อดีทีทีดี
ดี ทีดิ นี่ดูทีดิ
เออ
งี้น่าจะป้องกัน
เออ ยุงได้เลยล่ะ
ยุงและแมลงร้ายได้อย่างดีเลยโอ้โห
อย่างดีเลย
โอเคพี่น้องเราพร้อมหรือยังฮะ นี่รอกันอยู่แล้ว อย่างที่คุณลุงที่บอกนะครับผมวิธีการก็คือนี่ครับเอาผืนใหญ่เข้ามาขึงแล้วก็วัดกันเลยนะครับผมว่าจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งจากการคาดคะเนนะก็ประมาณสามคูณหกเมตรนะฮะซึ่งต้องใช้ทั้งหมดสี่ผืนนะครับสี่ล็อกในการขึงให้เต็มพื้นที่หลังคาในโรงเรือนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
คนจับไม่ได้
กดเลยกดเลย
ตอนนี้ค่ะมุ้งลวดที่จะทำเพดานนะคะล็อกสุดท้ายก็กำลังจะเสร็จสิ้นลงค่ะคืออาสาแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าทำกันอย่างแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะคะสามชั่วโมงกว่าๆภารกิจของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ไปแล้ว
นี่ช่างทีบเขากำลังเก็บงานอยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็คือข้างบนเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือมาซ่อม
ซ่อมซ่อมไม่หน้าต่าง
ซ่อมหน้าต่าง คิดว่าว่าจะต้องแบบรื้อออกมาใหม่หมดเลยป่ะคะช่าง
ไม่ครับ
ก็ดูเอา
คือหุ้มเลย
หุ้มเลย
หุ้มของเก่าเลย
หมายถึงเอาเอาเอาไอ้ไอ้ลี่ที่ซื้อมาเนี่ยหุ้มเลย
หุ้มเลย
เราประเมินคิดว่าจะไหวไหมทันไหม
ทันครับมืดก็มืดนะครับอาจจะเอาให้เสร็จ
จะเอาให้เสร็จ
ครับผมครับ
ทุกวันมันมันเยอะไหมอะ
ก็ที่หลักๆเลยมีตอนนี้หกบานครับ
หกบาน
ครับ
ที่จะต้องเหมือนกับเอารื้อใหม่เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ครับมันรื้อยากนะครับอันนี้มันจะรื้อยาก
คำว่ารื้อยากที่รื้อใหม่มันต้องรื้ออะไรบ้างอะคะ
เป็นไม้ครับชิ้นเล็กๆแล้วเราวัสดุเราไม่มีเราต้องใช้ของเก่าอะครับพยายามให้มันไม่เสียหายมากที่สุดอะครับ ต้องใช้ของเก่าอีกครับ
อ๋อ หมายถึงก็โครงอย่างเงี้ย
ไม้ไม้ชิ้นนี้ครับเนี่ยคือว่าต้องเอาออกเราต้องใช้ชิ้นนี้เหมือนเดิมด้วยครับ
อ๋อคือเขาจะรื้อเปลี่ยนตัวรี่
ใช่ครับ
แต่ว่าการจะรื้อเปลี่ยนตัวรี่จะต้องเลาะไม้
ใช่ครับเอาไม้เอาไม้ตัวนี้ออกครับ
ชุดเดิม ค่ะแต่ว่าการเลาะเนี่ยเขาจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าคือไม่มีอุปกรณ์
ใช่
ไม่มีอุปกรณ์ใหม่ไม่มีวัสดุใหม่ก็เลยจะต้องรักษาให้แบบวัสดุตัวเดิมอะค่ะมันคงสภาพสำหรับการใช้งานได้
ใช่ครับ
มันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการเลาะแบบว่าระมัดระวัง พอสมควรนะคะ ทำอะไรอยู่คะ
กรีดผ้าอันเก่าออกค่ะ
กรีดผ้าอันเก่าออก
ใช่เพื่อที่จะเอาผ้าอันใหม่มาหุ้มแทน
อ๋ออันนี้เราก็ต้องกรีดหมดทุกบานเลย
ค่ะ
สภาพเป็นไงบ้างครูมิ้นตอนนี้ผ้าอันเก่า
ย้วยขาดแล้วค่ะเนี่ย
นี่อ๋อ ย้วยขาดหมดแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็แบบคือสำเร็จไปกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกยังไงบ้างเห็นน้องๆหลายๆคนมาช่วยกัน
ดีใจอะดีใจมากๆเลยที่มาช่วยทำคอกแมวหูชำรุดทรุดโทรมไปเยอะเลยอะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำเนาะพอดีเลยมีน้องๆยื่นมือเข้ามาช่วย
อืมอย่างอย่างอย่างโรงเรือนแมวอย่างเงี้ยมันกี่ปีแล้วอะคะป้า
ดีใจมากๆอ๋อหกปีแล้วหกปีแล้วจ้ะ
หกปีก็คือแบบไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์ก็คือหกปีทำมายังไง
ค่ะ
ก็อย่างนั้นเลยมันก็อาจจะต้องมีชำรุดทรุดโทรมบ้าง
จ้ะจ้ะ
หลังจากทำมุ้งโรงเรือนป้องกันยุงให้กับแมวเรียบร้อยแล้วนะคะอาสาสมัครเขาก็ได้เริ่มต้นช่วยกันทำกรงสำหรับน้องหมาที่มีอาการป่วยค่ะ ภารกิจในช่วงบ่ายก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะก็คือการทำกรงสุนัขนะคะแล้วก็มีการซ่อมแซมปรับปรุงกรงสุนัขเก่าด้วยโดยจะมีพี่ช่างนะคะที่จะคอยเป็นหัวหน้าคอยบอกว่าน้องๆจะต้องทำอะไรบ้างและอาสาสมัครนะคะแรงงานหลักๆของเราก็จะเป็นอาสาสมัครผู้ชายค่ะนี่วัยรุ่นเพราะว่าภารกิจนี้จะต้องค่อนข้างที่จะใช้แรงแล้วก็มี skill นะคะมีทักษะในเรื่องของงานช่างก็เลยอาศัยน้องๆอาสาที่เป็นวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกรงสุนัขก็เริ่มขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือวางพื้นนะคะวางไม้พื้นให้กับกรงสุนัขนะคะแล้วก็จะทำปิดด้านข้างนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับภารกิจประกอบกรงสุนัขค่ะ
เป็นไงบ้างป้า พี่น้องเรามาช่วยกันทำกรงวันนี้
ดีดีใจมากๆเลย
อือฮึ เอาแล้วพี่พี่วงเข้าไปไหมพี่ พี่วงเข้าไปทดลองใช้แล้วโอ้นี่แสดงว่ามั่นคงฮะขนาดพี่วงเข้าไปนั่งได้นี่น้องหมาสบายแล้ว ผมอยากเข้าไปลองดูบ้างเลยไอพี่วงออกมาก่อนดิ เออ ไหน โอ้โห
โอเคเลย
นี่ สบายแล้วเอาปิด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  เฮ้ยล้อเล่น เดี๋ยว เอาจริงนะ โอ้โห
ภารกิจเราก็เป็นอะไรนะครับ
พี่ทุ่ม
เอ๊นะครับ
โอ้โห นี่ฮะมั่นคงครับผม ผมนอนได้น้องหมาก็ต้องนอนได้ฮะ เฮ้ยพี่กรรมกร ไหนฮะ
มาช่วยป้ายุพินเขาทำกรงหรือว่าซ่อมบำรุงกรงให้น้องหมาน้องแมวที่นี่บ่อยไหม
บ่อยครับ
มาแต่ละครั้งนี่เรามาทำอะไรบ้างทำใหม่หรือว่าปรับปรุง
บางทีก็มาซ่อมมั่งบางทีก็มาทำใหม่มั่งครับก็เห็นเขาเอามาเยอะก็ที่ว่าอีกอย่างก็เขาไม่มีกรงใส่ผมก็เลยต้องมาทำให้เขาอะไรเงี้ย ครับเขาสงสารหมาสงสารแมวอะไรเงี้ยครับ
น้องๆที่มาช่วยเป็นยังไงบ้างเขาพอจะทำเป็นกันไหม
เป็นครับทำดีซะด้วยครับ <laughs> คล่องด้วย
<laughs> ทำคล่องด้วยเขายังเด็กๆอยู่ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาเหรอ
ครับครับ ครับ ครับผมไม่มีปัญหาครับเขาตีตะปูได้อะไรได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับรู้สึกดีใจที่ว่าผมทำให้ผมก็ภูมิใจที่ผมได้ทำให้พวกหมาพวกแมวได้อยู่ครับ
นอกจากกรงสุนัขที่ประกอบขึ้นมาใหม่นะคะก็มีพี่ๆที่ใจดีนะคะเขานำทั้งกรงแมวแล้วก็กรงสุนัขใหม่มาบริจาคนะคะตอนนี้พี่อาสาที่เหลือจากการที่ทำกรงสุนัขเนี่ยก็ทยอยกันมาของกรงที่เขามาบริจาคกันเนาะอันนี้เป็นกรงแมวนี่ กรงน้องหมาน้องแมวที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาบริจาคเรา ตอนนี้ก็ประกอบสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ <laughs> จะได้มีบ้านใหม่อยู่กันแล้ว
เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยแต่ก็ทำหลายๆคนมีความสุขครับมันดีโอเคดีครับได้ทำได้ช่วยเขาถามว่าแค่นี้หนักหนาไหมไม่หนักหนาครับเพราะว่าผู้หญิงพี่เขาดูแลตั้งกี่หลายชีวิต เขายังทำได้เราทำมาช่วยเขาแค่นี้ยังถือเรื่องเป็นเรื่องแค่เล็กน้อย
ดีใจครับที่ได้มาทำปกติก็ ทำงานกลับบ้าน นอนก็ไม่ได้ได้ทำอะไรมากถ้า เพื่อนวันไหนมีเวลาว่างก็มาช่วยร่วมกันได้นะครับ ถึงจะเป็นงานเล็กๆเราก็เป็นจิตอาสา สามารถช่วยด้วยกันได้ครับ
ภูมิใจฮะดีดีใจกับพวกน้องๆด้วยที่มาทำ เพราะว่าปล่อยฝีมือได้เต็มที่เก่งมากเลยเด็กอาสาทำงานคล่อง คล่องและไว